คือเราขอโทษนะ ที่เราจำสิ่งที่แกทำไม่ได้เลยอะ เราอยากจะบอกแกว่า เราชอบ
เดี๋ยว
คือเราชอบ
เดี๋ยวก่อน แก จำทุกอย่างได้จริงๆแล้วเหรอ แกยังมีหมวยอีกคนนึง ถ้านึกออก เราบอกแล้วนะ ค่อยๆถามใจตัวเองให้แน่ๆก่อน แล้วค่อยมาบอกเรา เราจะรออยู่ตรงนี้
ขอบคุณนะ แล้วฟังหน่อย เดี๋ยวเรามา หมวย เฮ้ยพี่ หมวยอยู่ไหนอะ
ออกไปแล้วมีอะไรหรือเปล่า
ออกไปนานยัง
10 นาทีได้แล้วมั้ง
เฮ้ย แบตหมด
หมวยน่าจะรอแท็กซี่อยู่อ่ะไปตอนนี้น่าจะทันนะ
เฮ้ยขอบคุณนะพี่ หมวย เรามาแล้ว
นึกว่าแกจะไม่มาซะแล้ว
แกช่วยทำอะไรหน่อยได้ไหม ทำให้เราจำแกได้ตอนเนี้ย
แกปล่อยให้เรารอคืนนั้น แกเทโครงงานที่เราช่วยกันทำ
แล้วสรุปมันกี่คนละเนี่ยฮึพี่จะได้ให้ศึกษาคนละจุดเลย
จริงๆมี2คนค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าเขาเทหนูไปแล้ว
อยากรู้จริงๆว่าไอ้คนที่เทหมวยไปอ่ะมันเป็นใครกัน โอ้ย เพื่อนเร็วๆแบบนั้นน่ะ ลืมๆไปเถอะ
แกบอกจะปรับตัวเป็นคนใหม่ แต่ ก็ทำไม่ได้
แล้วไงอีก
แล้วเราก็ไม่คุยกัน เราเองแหละที่ไม่อยากคุยกับแก
เราเคยเป็น
เราเคยเป็นแฟนกัน แต่ รู้กันแค่สองคน เราเป็นคนขอเลิกเองแหละ
เพราะเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหม
ใช่
เราขอโทษนะ ที่เราเป็นคนขยันแบบที่หมวยต้องการไม่ได้
ไม่เป็นไร เราหวังว่าปั่นน่ะจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะ
เราจะพยายามนะ เราก็เลยเป็นเพื่อนกัน ซึ่งมันก็ดีกว่า
แล้วมันก็เป็นไปได้ดีกว่าจริง
แล้ว แกก็ เจอคนที่ใช่ ที่ดีกว่าเรา
ๆ อืม
ซึ่งเราก็แฮปปี้ที่แกได้เจอ
แก ยังช่วยเราเชียร์อยู่เลย แต่ มันก็ไม่ใช่
แล้วอะไรที่ใช่สำหรับแก
แกนี่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะปั่น
เราจำได้แล้วหมวย
พอเมื่อไหร่ค่อยพูดออกมานะ
เรา
ไม่ต้องบอกเราตอนนี้ก็ได้ ให้แกมั่นใจจริงๆ แล้วค่อยพูดออกมา
แกคือรักครั้งแรกของเรา เราไม่เคยรักใครแบบนี้มาก่อน แต่เรายังรู้จักมันไม่ดีพอ เราก็เลยไม่พร้อมจะดูแลแกแบบ แฟน
เราเข้าใจปั่นนะ เข้าใจมาก
ไว้วันหนึ่งที่เราพร้อม เราจะบอกแกนะ
ได้ดี
ขอบคุณนะ แกไม่ต้องรอนะ
อืม ไม่รอหรอก ไม่รอ แต่จะอยู่ข้างๆแก โอเคไหม
อืม
อยู่เชียงใหม่ใกล้กับกรุงเทพนิดเดียว เจอกันนะปั่น
เจอกัน
ขอ กอดเพื่อนทีนึงได้เปล่า
บาน เราจำได้แล้ว
ดีใจด้วยนะแก
คือ แกว่าการเป็นแฟนอะ กับการเป็นเพื่อนกัน อันไหนจะมีความสุขมากกว่ากันอะ
แล้ว ระหว่างการเป็นเพื่อน กับการเป็นแฟน ต่างกันตรงไหน
คือเราจะบอกแกว่า เราอยากเป็นเพื่อนกับแก แกจะอยู่ข้างเราไหม
เราเคยทิ้งแกไหม
ไม่เคย
หรือเป็นตัวเฮียนะหรือต้องมีความซื่อสัตย์ จะทำอะไรอ่ะ ต้องบอกอัว
ก็ผมกลัวว่าป๊าจะจับได้อะ แล้วก็ไม่ให้ทำ YouTube อีก
ไม่ใช่อัวจะไม่ยอม แต่อัวน่ะ กลัวหรือจะเอาตัวไม่รอด
แล้วป๊าจะกลัวทำไม
ถ้าลือเอาตัวไม่รอด แล้วครอบครัวลือจะรอดเหรอ
แล้วการทำตามความฝันของผมอะ มันเอาตัวไม่รอดยังไง
การทำตามความฝันนั้นน่ะหรือต้องคิดถึงคนรอบข้างด้วย
ป๊าหมายถึงครอบครัวเหรอ
คิดเอาเองก็แล้วกัน
ป๊าก็นึกถึงแต่ตัวเองอะ ไม่เคยนึกถึงใจ
ไม่ใช่ว่าอัวจะไม่ให้ลือทำแต่การทำตามความฝันน่ะ หรือต้องเอาจริงเอาจังกับความฝันนั้น
แต่คราวนี้ผมเอาจริง
มีอะไรพิสูจน์ได้ว่าลือจะเอาจริงกับความฝันครั้งนี้
สวัสดีครับโป้งรายงานสดเองนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สนามมวยเอ้ยไม่ใช่เราอยู่ที่บ้านโป้งเองนะครับผมตอนนี้ป๊ากับพี่ปันกำลังไฟกันอย่างดุเดือดเลยครับจากประสบการณ์ของผมนะครับผมคิดว่ายากแน่ๆเลย และต้องรอลุ้นเหตุการณ์ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง น่าลุ้นมากเลยครับ
อืม
เคลียร์กับป๋าเป็นไงบ้างอะ
เรียบร้อย
ป๋าว่าไง
ก็ป๊าเห็น50,000วิวเนี่ย แกคิดว่าไงอะ
โห แสดงว่าไม่ได้โม้ใช่ไหมเฮีย
โมไม่โมอัวไม่รู้ แต่อัวจะดูว่าเรือ จะทำต่อไปได้แค่ไหนอย่างไร
ผมครับป๊า
ถึงครับป๊า
ไป
ไปไป
ไปไปไป
ไปไปไป
เฮ้ย ช่วยมันนะ
โอ้ช่วยตลอดอยู่แล้ว
เนี่ยดูดิอะ เป็นไง
โอ้ ถ้ามันวิว
ดีไหม
เยี่ยม
เอากี่ EP อะ
โอ้โห เรื่อยๆพูดเลย
ซีซั่น2ต่อเลยปะ
ต่อเลยเรื่อยๆ
คุณแหวน
เนี่ยครับ เรื่องราวของผม คนที่ไม่เอาไหน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่การทำ YouTube ครั้งนี้ ทำให้ผมซื้อใจป๊าได้ ไป
ไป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 
ปลานินกับจิ้งเปิดชมรมถ่ายรูปเล็กๆที่ร้านกาแฟ
ยิ่งหันมามองกล้องหน่อยดิ
มีคนมาแจมเยอะมาก
น้อย
ทำให้ร้านกาแฟคนเยอะตามไปด้วย
ดี โอเคแป๊บนึงนะ หนึ่งสอง โอเค ดี
แหมคู่เนี้ยมันยังไงกันนะ
ก็มันแบบนี้ยังไงไม่ต้องเดา
โหอย่างเงี้ยยอดไลค์พุ่งแน่
ทำไป
อีกอย่างเรื่องความสัมพันธ์น่ารักน่ารักของนินกับจิ้ง ก็ยิ่งทำให้คนยิ่งตามยิ่งฟอ ส่วนพล ก็เรียนต่อวิทย์คอม สาขาเกมอย่างที่มันชอบ พร้อมไหมพล
บัตรจับมือ
ข้อแลกเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
โอ้ยก็นิดนึงดิครับ
โอ้
โอเคปะ
อีกแล้วเหรอ
โอเค
ค่อยว่ากันละกัน
เออ ต้องอย่างนี้ดิ
ส่วนเจแปน
อะ หนมฝรั่ง มาให้เอามาให้ ตาดา
ขอบคุณนะ
แล้วป้าว่าไงบ้าง
อ๋อ ตอนนี้ก็ปลอดโปร่งถ่ายสะดวก
ป้าให้ถ่ายแล้วเหรอ
อืม
เฮ้
เออ
ย
อีกอย่างปาให้เราเรียนฟิล์มแล้วด้วย
เฮ้ยดีข่าวใหญ่เลยแกแท็กเลยแท็กเลยแท็กเลยอ้า ดีใจด้วยนะแก
อ่าฮะ
โอ้ยมันเหมือนแบบ เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งพื้นดินนี่นะมันแบบแตกระแหงมันแบบรั่ว เป็นผุยผงเลย เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง ลมหนาวแบบ หนาวเดือนเมษา เราจะอ่อนล้าอ่อนล้าแล้วอ่อนล้าอ่อนล้าอ่อนล้า
เออ เออ
กอดแข็งแกร่ง
ไป
ล่า ประมาณนั้นแหละแก จริงนะ
อ่าเออจริง
จริงนะ
อืม
จริงที่สุดเลยแก จริง
อ่าจริงจริงจริง
วันนี้นะ เราเสิร์ชข้อมูลมาเต็มที่
อืม
เราพร้อมช่วยแกเต็มที่ถามอะไรตอบได้หมดทุกคำถามเลย ไปยัง
ไปดิ หลังจากวันนั้น ผมกลับมีไฟที่จะทำงานต่อ ผมรวบรวมพลังที่มี ทำหนัง YouTube ที่จะเชื่อมโยงเรื่องเล่าของกรุงเทพ และเรื่องราวของคนในกรุงเทพต่อไป เพราะเมืองนี้เป็นเมืองแห่งแรงบันดาลใจ
เราก็จะถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
ที่นี่คืออันนี้ปะ
ใช่เราถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
อ่า มันคือซ้อนกัน เขาห้ามจับ เมืองสะอาด สะดวก ปลอดภัย คุณภาพชีวิตที่ดี มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย แต่ก็มีสีสันให้ชีวิตวัยรุ่นอย่างผม ถึงมันจะวุ่นวุ่นเซ่อเซ่อบ้าง แต่ก็ช่วยทำให้ผมมีชีวิตที่สนุกและเปิดสมองสุดๆ
นี่ตายไปแล้ว
กูไม่ชอบ ไปกินที่ไหน
เนี่ยอันนี้เลยปะ อันนี้ดีมากเลยนะน่าไปมากเลย
อันนั้นกวนอิมอันนี้
อืม เที่ยงละหาอะไรอร่อยๆกินกันไหมเราเตรียมร้านไว้ละ
ได้ดิ
อืม อืม
มีอะไรบ้าง
คือ
อืม
อืมไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วอ่ะ
อะไรนะ
อืม คือ เรา รู้ ว่า ปั่นก็รู้ว่า เรารู้สึกยังไง แต่ เราไม่มั่นใจอะว่า ปั่นจะรู้สึกเหมือนกับเราหรือเปล่า อะไรอะ
เอ้า ก็นิ้วก้อยไง
นิ้วก้อย
อ่ะ รู้สึกยัง
ก็ นิดนึงอะ
แล้วถ้าแกรู้สึกแล้วอะ เราก็รู้สึกแบบเดียวกับแกแหละ
เขิน <laughs> ร้อนเนาะ <laughs> งั้น ไปหาอะไรกินกัน ไปกิน
ประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามา ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ และการร่วมมือกันเป็นสิ่งที่นำพาพวกเราผ่านเรื่องราวต่างๆมากมาย ซึ่งมันทำให้เราเรียนรู้และเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นจริงได้ต้องผ่านความรู้ ความเข้าใจซึ่งกันและกัน บ้านของเรากรุงเทพมหานคร จึงพัฒนาและมีความสุขได้อย่างยั่งยืน นี่แหละครับ วันใหม่ของผมวันนี้ เพื่ออนาคตของวันพรุ่งนี้ Bangkok YouTuber
You, all I want is you.